สวัสดีครับพบกับผมตะวันวันนี้ผมจะมาสอนหา ruby เกม LINE Rangers ให้มันได้เยอะๆให้ได้เป็นพัน ruby กันนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีง่ายๆเลยก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วิธีแรกก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ stage หลักนะครับ ถามว่าหายังไงใน stage หลัก ก็คือจากการที่เราเล่นด่านไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วเลเวลก็จะ up แล้วก็จะได้จากการเคลียร์ quest quest จากการลงด่านนู่นนู่นนี่ก็เท่ากับลงด่าน แล้วก็สามารถ ได้รับ ruby ได้เหมือนกันนะครับ จากมันจะมีแบบว่ากล่อง quest ให้ทำนะแต่ตอนนี้ผมเล่นตันหมดแล้วนะครับเลยไม่ขึ้นให้เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นรูปหน้าตากล่อง quest ให้ให้ดูนะครับ เนี่ย แปะไว้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ pass นะครับแต่ว่า pass หา ruby ยังไง ไปที่ภารกิจพิเศษครับ เออ มันก็จะมีแบบพวกเออเดี๋ยวนะ พวกภารกิจเนี่ยเห็นไหมเคลียร์ special ลงด่านแล้ววันนี้มันก็จะ drop เพชรนะ เออครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ถามว่าไอ เนี่ย ขึ้นรูปให้ ไอตรงเนี้ยมันจะได้ประมาณกี่ ruby ไอ quest เนี่ยที่มันเป็นกล่อง quest ที่ให้ทำเนี่ย มันได้เป็นเป็นพัน ruby นะ แล้วแต่การหาแล้วอีกทีก็คือตรงที่เลเวลอะครับ คือเห็นไหม ยิ่งเราขึ้นป้ายเยอะๆ ป้ายสูงๆอะแล้วแบบเราจะได้ยิ่งได้ ruby เยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล master สิบห้าแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมดองบี้ไว้ร้อยหนึ่งก็ใช้เปิดเกียร์เนี่ย ผมเปิดเกียร์จะตามล่าไอ ตัวของเนี่ย ดาบน้ำนะเออ จะเนี่ยเนี่ยดาบของจอมมารนี่มูรู้อะแต่มันไม่ออกเลยนะผมเปิดเป็นพัน ruby แล้วนะ เออครับ แล้วก็อีก วิธีหนึ่งก็ อันนี้มันไม่เชิงหา ruby แต่ว่าเชิงหาตัวไว้สุ่มตัวละครนะครับเผื่อแบบใครแต่คิดว่าคงน่าจะรู้กันแล้วนะ ก็นี่ครับ ผมก็ทำหมดแล้วนะครับ เหลือแค่บาง quest เท่านั้นที่ ยังไม่ได้ไปทำทีนะครับ แล้วก็อีกทีทีนึงก็เออการอัพเวลใช่ไหมอีกวิธีนึงก็ การเล่น เอ่อทางด้านของ พี วี พี เออนี่ผมตกมาเพราะโดนตบนะ ก็นี่เป็นไอดีสายฟรีปั้นเองของผมนะ นี่นะครับมันก็สามารถหาได้จากการขึ้นลีกต่างๆนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ขึ้นลีกมาได้สี่สิบเพชรห้าสิบเพชรอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีจากการขึ้นลงขึ้นลีกด้วยนะ ก็สามารถไปทำได้เห็นไหมก็รางวัลก็ตามนี้เลยนะ เออครับ ผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ เอ่อวิธีการหา ruby LINE Rangers ให้ ได้เยอะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งผมจะบอกทุกจุดเลยนะ ก็คือการเชิญเพื่อนเห็นไหมเชิญเพื่อนฮะที่เชิญเพื่อนที่ไม่เคยเล่นเกม LINE Rangers ครบห้าสิบคนเนี่ย เราก็จะได้หนึ่งร้อย ruby นะ บอกเลยว่ารวมแหล่งฟาร์ม ruby ชั้นดีที่เออผู้เล่นใหม่ควรดู แล้วก็ตรงสะสมเนี่ย เนี่ยมันก็สามารถได้ ruby แต่ว่าเราต้องเสียขนนกแล้วก็ต้องขยันด้วยนะครับ ในสะสมนี้ถึงจะทำได้นะ เพราะมันทำตัวละครเออ ขึ้นไอเอออะไรนะเออไอเนี่ยไอร้อยสี่สิบเนี่ย มันใช้เยอะนะเออเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ว่าทำยังไงนะเออ เห็นไหมก็ปั้นตัวละครพวกนี้นะครับให้มันเป็นเลเวลร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็จะสามารถเอา ruby จากตรงนี้ได้นะ เห็นไหมที่ผมชี้อยู่เนี่ย ก็สามารถเอา ruby จากตรงนี้ได้นะครับ ก็ คร่าวๆก็มีประมาณแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการหา ruby ก็มันมีไม่ค่อยเยอะมากหรอกพอช่วงหลังอ่ะคนส่วนใหญ่เริ่มหา ruby กันไม่ค่อยได้แล้วก็จะมาเล่นไต่ พี วี พี แล้วก็รอมันจบลีกนะครับเออรอรอมันจบลีกลีกวันรีลีกเออวันรีลีกนั่นแหละไต่สูงๆแล้วก็รอวันรีลีกแล้วก็ได้ ruby นะครับมันก็รู้สึกว่าสัปดาห์หนึ่งรีทีใช่ไหมก็สามารถประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลวิธีการหา ruby ต่างๆเออแล้วก็กิจกรรม puzzle ก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับได้รับตั๋วการ์ดฟรีด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับมาทำกันด้วยนะสำหรับสายฟรีที่แต่ผมบอกหน่อยนะที่มันได้เป็นสามพัน ruby ได้เป็นหลายๆ ruby คือคุณต้องป้ายเหลืองอะป้ายเหลืองแบบเริ่มต้นเลยอะแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆครับแล้วก็ค่อยมาลงเกียร์กับลงตัวอะไรพวกนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแนวทางแค่นี้ครับบายครับ